อ่า อืม อุลาล่า อ่า โอ้ อืม อืม อ่า อืม อืม โอ้ อ่า
โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเควันนี้เรามาอยู่ในส่วนของ skin น้ำหอมราตรีนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะครับที่ไม่ได้ถ่ายหน้าล็อบบี้มานะเพราะว่าเกมนี้ผมเริ่มเป็นเกมที่สามแล้วพากย์จนเจ็บคอมาก
ว่าไงนะ
อันจริงๆ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเกมนี้ได้จูนะเป็นเกเช่นะอุ้ยได้อยู่นะกดน้ำหอมไปหนึ่งทีโอ้ยย้อนกลับเกือบไม่ทันนะ เอาวะเอาวะนั่นแน่อุ้ยอุ้ยคล่องนะคนนี้คล่องอยู่นะมีความผีเสื้อดักอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยโดดแบบไม่กลัวจะเลือดช็อกอะครับพี่จักเป้า เอาวะไปอย่างนี้แล้วก็กดน้ำหอมหนึ่งทีอุ้ยไม่ได้ ไม่ได้นะ แน่แน่ ตอนผมจูอยู่นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูในส่วนของ skin แล้วก็ตัวน้ำหอมกันด้วยนะครับตอนผมฉีดอ่ะจะมีเอฟเฟกต์ของตัวเครื่องประดับอยู่นะ นั่นแหละ ตามหลังมาแบบนี้เดี๋ยวเราวิ่งลายนอกครับผมจะได้แบบห่วงไม้ถ่วงได้สักนิดนึงเพราะเรามีน้ำหอมอยู่เกชาเนี่ยอือหือแพ้ทางน้ำหอมนะผมบอกให้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นโอ้โหวางผีเสื้อเกิน เอาว่ะ เราย้ายแมสได้นะแบบนี้ อันนี้จะ จะมาล้อหลอกหลอกไฟเหรอกดน้ำหอม เฮ้ยเจกีชานี่ชอบตีหลอกเฮ้ยแต่ได้อยู่นะได้อยู่นะรู้จักม้าหมุนหรือเปล่ารู้จักม้าหมุนเปล่านั่นนี่อุ้ย <laughs> พี่ทะลุมาได้ไงอ่ะยังไม่ยังไม่ปลดล็อก skill ทั้งสองเลยมันทะลุได้หรอไม่เกินไป มาผมย้ายแมสมาตรงนี้ก่อนนะ อันแน่ขังไว้ในแมสนั่นแหละขังไว้ในแมสนั่นแหละอุ้ย ใจบิงเลยเหรอเกินไปเปล่า เอ้ยนี่ในตัวส่วนตัว skin น้ำหอมราตรีนี้เท่านั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่คนชอบมากๆเลยนะตอนเมื่อก่อนตอนที่น้ำหอมยังเป็นตัวที่แบบฮิตมากๆเป็นตัวที่คนชอบเล่นมากๆเลยครับคือ skin นี้เนี่ย เอาจริงนะเจอแบบตอนออกมาใหม่ๆนะโอ้โหแบบสิบห้องเจอเก้าห้องอ่ะโอ้โหคนเล่นกันเยอะมากครับผมเครื่องประดับเขาก็สวยนะมีเอฟเฟกต์ตอนเต้นรำด้วยมี emote เต้นรำพิเศษด้วยแต่ว่า ก็นะตอนนี้เกชามาจับผมแล้วยังไม่ทันได้อธิบายอะไรเลย <laughs> ไปจับนั่งก่อนอ่า เอฟ พี เอส อาจจะตกหน่อยนะครับนะ frame rate อาจจะตกหน่อยผมยังแก้ไม่ค่อยได้เรื่อง frame rate ตกเนี่ยอาจจะต้องรีล้างเครื่องใหม่หมดเลยนะไม่รู้มันทำอะไรมันหน่วงเพราะอะไรนะ น่าคาวบอยเขาจะหิ้วผมนะ เมื่อกี้ผมปีนขึ้นไปบนชิงช้าเพราะว่าแบบมันจะเป็นทาง one way ให้คาวบอยเขาดึงง่ายๆเนี่ยแต่แอนดูนี่คือแบบโอ้โหนั่งเนียนแบบจัดๆอะเกชานี่มองไม่เห็นเลยเฮ้ยมองไม่เห็นจริงสิเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาจริงเหรอ <laughs> เขามองไม่เห็นเฉยเลยโอ้ได้อยู่นะแบบนี้ อ่ะดูดูเบาๆนะเดี๋ยวเขารู้ ผมเล่นเป็นในส่วนของ perk สามหกเก้านะครับอ๋อไม่ใช่สามหกเก้าเนี่ย perk สามเก้านะครับในช่วงนี้จะหันมาเล่นสามเก้าก็ส่วนใหญ่เพราะว่า ยอมรับแหละว่าฝีมือตัวเองมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับ <laughs> แต่ตอนนี้คือแบบมันหายไปนานเกินจนผมก็จูไม่ค่อยแข็งแบบเมื่อก่อนแล้วอ่ะ เมื่อก่อนก็จูไม่แข็งนะตอนนี้จูไม่แข็งกว่าเดิมอีก ของก่อนนะถ้าเจอเป็นเข็มฉีดยานี่คือเดือเลย โอ้โหได้เป็นน้ำหอมนะของเกมนี้เรามีน้ำหอมสี่ขวดอุ้ยเอาอ่ะกำลังเสริมมาแล้วอ่ะ ฮอลิคอปเตอร์มารับแล้วนะ แน่ดีใจจังเลยมาฮิวเราหน่อยนี่อ้าว วัด <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้วฮิวหน่อย อืมเรียบร้อยผม จากเกมนี้นะครับตอนนี้ก็ดูจากสถานการณ์แล้วเครื่องปั่นไฟเหลือสองเครื่องนะแต่ว่าคือผมเนี่ยเป็นคนนั่งคนแรกนะครับ แล้วก็คนที่สองเนี่ยเอ่อคาร์บอยหรือเปล่าอันนี้ผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวผมมาซ้ำเครื่องเก่าไปเองดีกว่าเฮ้ยคาวบอยล้มไปแล้วนะ ตัว ตัวอะไรนะตัวน้ำหอมเนี่ยเวลาแบบว่าเราทำเครื่องระเบิดเนี่ยก็จะลดความคืบหน้าการถอดรหัสเยอะกว่าตัวอื่นๆสามเท่านะครับนะต้องอ่าถ้าข้อมูลผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้น่าจะเป็นสามเท่านะถ้ายังไม่ได้ปรับอะไรนะครับว่า ปั่นอย่างมีสติครับ <laughs> แล้วไม่มีสติที่เครื่องแตกทีนี้โอ้โห รถโคตรเยอะจริงๆตอนนี้เกมค่อนข้างหยาบไปนิดนึงนะเพราะว่าแอนดูเขาล้มไปแล้วนะ จริงๆเอาวะนักปวดจะเข้าเหรอ นักปวดอยู่นู่นเลยนะ เขาเข้าวาร์ปผมไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นนะไม่เห็นนะเรามีน้ำหอมอีกขวดหนึ่งนะเพื่อนๆมาว่ะมาว่ะบล็อกให้หนึ่งทีอะครับโอ้โหว่าเอาว่ะก็มันดิแจนก็มันดิแจน อันนี้โอ้ยเป้าไม้ไข่หน้าเลยนะใจร้ายไปเป้า โอ้เกชาโอ้จ่ายบิงเลยเหรอไม่ไหวนะไม่ไหวนะจ่ายบิงแบบนี้เครื่องถอดรหัสผมก็อยู่ที่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็คาวบอยเนี่ยเป็นเฟสสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหแย่เลยจริงนะแย่มาก อ่าก็อย่าลืมดูตัวกินน้ำหอมกันด้วยนะครับ นี่ข้างหลังนะเขาเนี่ยที่เป็นโบแล้วก็มีแบบว่าเป็นดอกกุหลาบก็คือเป็นอ่ะเครื่องประดับของเขาเองนะบอกเลยว่าสวย โอเคก็เห็นไปแล้วตอนนี้เครื่องถอดแล้วก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้ในส่วนของนักบวชเข้าไปคนคนคนช่วยนั่นเองเข้าไปคนคนช่วยนะเข้าไปเป็นคนช่วยนั่นเอง เตรียมเครื่องถอดรหัสแล้ว เหมือนแอนดูจะไม่ได้เอาเป็นห่วงมาด้วยนะแบบนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวช่วยเนี่ยเขาน่าจะเล่นเป็นในส่วนของสามหกเก้าแล้วก็ทะแยงไปในส่วนของลุกเองนะมันจะเหลือห้าแต้มให้เลือกระหว่างเป็นห่วงกับลุกเอง คือคนส่วนใหญ่ถ้าเล่นเป็นตัวช่วยจะทะแยงไปลุกเองมากกว่าเพราะว่า hunter นะเขาจะไม่ค่อยจับนั่งเท่าไหร่ฮะ อันนี้อันนี้โอ้โหล้อหลอกเกินนะเลยเฟสแน่เลยแบบนี้ อันนี้ยังไงล่ะครับโอ้โหเรียบร้อยครับเลยเฟสครับผม ยังไงยังไงเดี๋ยวเรารอคนโดนตีล้มโอ้โอเคโอเคยังยังยังไม่จุดก่อนนะเรายังไม่จุดก่อนนะตอนแรกผมว่าแอนดูจะโดนตีล้มนะ วงวงวาร์ปอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือให้ชาร์จเขาได้เยอะหลังเกมจะได้จุกได้นานๆ อ่ะเรียบร้อยจุดเลยครับผมโอ้โหจุดเซียววีมาก มา เดี๋ยวแอนดูเนี่ยน่าจะเซตประตูสี่อยู่นะครับถ้าไม่ได้เชตไม่ได้เซตไปก็แย่หน่อยโอ้ยไม่ได้เซตด้วยนะ อ่าเลยครับผมเกมหยาบแล้วผมเปิดประตูเองเนี่ย อืมรถไฟมาสามมีสี่นะ เราเปิดประตูได้หกสิบสามอุ้ยอุ้ยเกชามาด้วยอ่ะเฮ้ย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 เกินไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะไล่จริงจังนะเราเปิดเลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องจ่ายวิ่งเลยเหรอเกชาโอ้ยทำไมเจ๊ใจร้ายอย่างเงี้ยโอ้ใจเย็นดิ โอ้โหแล้วผมเล่น ฮิวช้าด้วยอ่ะสวยแล้ว ไม่ได้เอาคาแล้วฮิวไวมานะครับก็ <laughs> นานจัดๆเลยเฮ้ยแอนดูมาวะ แอนดูพยายามแก้เกมครับ จริงเวลาเครื่องถอดรหัสเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บ item ไว้เล่นตอนจุดเครื่องดีกว่านะครับนะถ้าไม่ได้เก็บ item ไว้เนี่ยก็ มันลำบากนะอ่ะอย่างเช่นแบบแม่หมอเงี้ยถ้าอยู่กลางสะพานรู้ว่ายังไงก็ต้องจุกกลางแม่น้ำแล้วเครื่องเตรียมพร้อมเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ warp ให้มันสิ้นเปลืองอ่ะเออเราเราก็แบบว่าให้เขาจุดแล้วก็ค่อยเล่นต่อดีกว่าเนาะอืมเก็บของไว้เล่นหลังเกม save เกมไว้ครับ เกมนี้เนี่ยรอดไม่รอดเนี่ยผมก็เอามาลงนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยจริงๆเพราะว่าผมเล่นน้ำหอมไม่ถนัดจริงๆเออต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆที่แบบไม่ได้เอาเกมที่เล่นแล้วรอดมาหรือว่าอะไรคือผมเล่นไปสามสี่เกมแล้วแพ้หมดเลยคือแบบผมกดน้ำหอมได้นะแต่เพื่อนไม่ค่อยอำนวยอะไร เพื่อนแบบมาเล่นแบบขายขำเกินอ่ะ คิว เอ็ม อ่ะ นะก็เข้าใจได้ว่าเล่นสนุกสนุกกันนะครับโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมก็มากันแค่นี้ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้บ๊ายบายไว้เจอกันจ้า